เอาละครับ ทีนี้เรามาดูพลังส่วนที่ 2 ของ AI ใน Canva กัน ซึ่งโหดมากๆ นั่นก็คือพลังแห่งการตัดต่อแก้ไขดุจมืออาชีพ หรือที่ Canva เรียกรวมๆว่า Magic Studio ครับ ฟีเจอร์ที่ 4 Background Remover ลบพื้นหลังได้ในคลิกเดียว สมมุติว่าผม gen รูปมารูปหนึ่ง แล้วอยากจะลบ background ออกทั้งหมด ผมแค่คลิกที่ตัวรูป จากนั้นก็กดปุ่ม Background Remover เท่านี้ Canva ก็จะลบ background ออกไปภายในไม่กี่วิเลยครับ
ฟีเจอร์ที่ 5 คือ Magic Erase โดยฟีเจอร์นี้จะใช้ลบวัตถุที่ไม่ต้องการออกจากภาพได้เนียนๆเลยครับ ดูนะครับ สมมุติผมอยากลบตัวเมาส์ออกจากรูปนี้ เพราะคิดว่ามันวางอยู่ในตำแหน่งที่แปลกๆ ผมก็จะไปที่ Edit และเลื่อนหา Magic Erase ใต้เมนู Magic Studio จากนั้นเลือก Magic Erase จะเห็นว่าระบบจะทำการจับองค์ประกอบต่างๆ บนรูปภาพทันที ผมเลือกวิธีเลือกรูปแบบ ใช้วิธีคลิก กดไปที่ตัวเมาส์ แล้วแค่กดลบเท่านั้นแหละครับ เมาส์ก็จะหายไป โดยที่ Canva AI ก็ gen พื้นที่บนโต๊ะที่ว่างเปล่า มาแทนที่เมาส์ที่หายด้วย ฟีเจอร์ที่ 6 Magic Grab อันนี้คือว้าวที่สุดสำหรับผมเลยครับ มันทำให้เราสามารถหยิบวัตถุหลักในภาพออกจากพื้นหลังได้ สมมุติว่าแทนที่ผมอยากจะลบพื้นหลังทั้งหมดออก ผมแค่อยากจะหยิบตัวละครของผมในรูปออกมา Magic Grab ก็จะสามารถทำได้ เพียงกดปุ่มไม่กี่ปุ่มตามนี้ครับ ฟีเจอร์ที่ 7 Grab Text นอกจากจะหยิบวัตถุได้แล้ว ยังหยิบข้อความออกจากรูปได้ด้วยครับ ระบบ AI ของ Canva จะรู้ได้ทันทีว่าตรงไหนบ้างที่เป็น text ทำให้เรา copy text ออกมาจากไฟล์รูปได้อย่างง่ายมากๆเลย พอเราเลือก text ที่ต้องการ มันก็จะกลายเป็นกราฟิกแยกออกมาจากรูปหลัก แถมสีและฟอนต์ยังคงรูปแบบตามเดิมอีกด้วย